18 นะครับ กฎหมายที่ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญมีผลเป็นอย่างไร นะครับกฎหมายที่ขัดแย้ง กับรัฐธรรมนูญมีผลอย่างไร กอไก่ใช้บังคับได้ ขอไข่ใช้บังคับไม่ได้ คอควายใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ งองูใช้ได้เพียงบางส่วน นะครับ นักศึกษาช่วยกันตอบนะครับช่วยกันตอบหรือจะตอบเองนะครับ กฎหมายใดก็ตามนะครับที่ ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ก็จะ สูงสุดกฎหมายสูงสุดนะรทมรทนรัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดบทบัญญัติแห่งกฎหมายข้อใดที่ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญนะครับจะ ไม่สามารถใช้บังคับไม่ได้นะครับหมายถึง กฎหมายนั้นก็จะตกลงไปนะครับไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับมีความขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญคำตอบข้อนี้คือข้อขอไข่นะครับคือข้อขอไข่